รวยเละน้องเทนนิสรับเงินกี่ล้านหลังคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์ การคว้าเหรียญทองโอลิมปิกไม่เพียงแต่เป็นความสำเร็จแก่วงตระกูลนะคะ แต่ก็ยังยกสถานะให้นักกีฬากลายเป็นมหาเศรษฐีได้ในชั่วข้ามคืนนะคะ เช่นเดียวกับน้องเทนนิสนะคะ พาณิภัควงศ์พัฒนากิจค่ะ ที่เตรียมรับทรัพย์มหาศาลเมื่อเดินทางกลับถึงเมืองไทยนะคะ ในวัย ยี่สิบสาม ปีค่ะ เธอประสบความสำเร็จโดยการคว้าเหรียญทองกีฬาเทควันโดนะคะ ในศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ โดยถือว่าเป็นเหรียญทองเหรียญแรกของกองทัพนักกีฬาไทยนะคะ และก็เป็นเหรียญทองเหรียญแรกของสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ โดยความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ย่อมมาพร้อมกับเงินรางวัลก้อนโตตามธรรมเนียมที่ผ่านมาค่ะ โดยฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกต่างก็ได้รับเงินรางวัลอัดฉีดจากภาครัฐและก็เอกชนกันเต็มกระเป๋ากันนะคะ โดยในครั้งนี้ค่ะน้องเทนนิสก็ได้รับทรัพย์มหาศาลไม่แพ้กันนะคะ โดยเริ่มกันที่กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติค่ะ ได้มอบเงินรางวัลอัดฉีดให้เธอนะคะจำนวน สิบสอง ล้านก็แบ่งเป็นจ่ายร้อยละห้าสิบ ส่วนที่เหลืออีก ห้าสิบ จะจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ ภายในระยะเวลา สี่ ปีค่ะ แล้วก็เลือกอีกแบบก็คือจ่ายให้เลย สิบ ล้านค่ะ ที่เหลือก็แบ่งจ่ายตามกันมาค่ะ แค่นั้นไม่พอนะคะ สมาพันธ์สมาคมกีฬาแห่งชาตินะคะ ร่วมกับชมรมกอล์ฟหลักสูตรสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะคะ ร่วมกันมอบเงินอีก หนึ่ง ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีนะคะมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ ได้มอบอีก หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะทำให้น้องเทนนิสค่ะ มีเงินรางวัลอัดฉีดการันตีนะคะ เมื่อเดินทางกลับถึงเมืองไทยนะคะ เบื้องต้น สิบสี่ ล้านค่ะ เราก็ยินดีกับความสำเร็จของน้องเทนนิสนะคะ กว่าจะได้เหรียญทองโอลิมปิกนะคะ เธอซ้อมหนักมากนะคะ น้ำตาไหลแทบทุกวันค่ะ ก็สมกับที่เธอตั้งใจนะคะ และก็มุ่งจนมาถึงวันที่เธอสามารถครองเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ได้สำเร็จนะคะ